เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
เอ้าปอเป็กก็ฉันน่ะมาเล่นบ้านนายแล้วเห็นต้นไม้อ่ะมันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเหมือนหน้านายนั่นแหละเราเลยหดน้ำให้อ่ะ
ยังไม่ได้บอกนายเลยนะยังไม่ได้อนุญาตเลยนะเนี่ยมามามานี่มามาโดนสักทีนึงไม่อยากให้ฉันกลั่นแกล้ง นายก็จงเลียหัวให้ฉันซะเลียแบบเน้นๆเลย
เฮ้ยฉันไม่ทำ โตเร็วๆนะเจ้าต้นไม้ อย่าโตมาแบบฉันล่ะที่ไม่มีอนาคตอ่ะ
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
เอ้าปอเป็กก็ฉันน่ะมาเล่นบ้านนายแล้วเห็นต้นไม้อ่ะมันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเหมือนหน้านายนั่นแหละเราเลยหดน้ำให้อ่ะ
โฮ้ มาทำตัวเป็นคนดีอ่ะนี่บ้านฉันนะเว้ยแต่ฉันอ่ะ ยังไม่ได้บอกนายเลยนะยังไม่ได้อนุญาตเลยนะเนี่ยมามามานี่มามาโดนสักทีนึงถ้านายอ่ะไม่อยากให้ฉันกลั่นแกล้ง นายอ่ะก็จงเลียหัวให้ฉันซะเลียแบบเน้นๆเลย
เออหัวอะไรอ่ะปอเป็ก
หัวกะโหลกนี่ไงล่ะ
เฮ้ยฉันไม่ทำ
นี่
โอ้ยปอเป็กทำอะไรเนี่ยคุยกันดีๆก็ได้
เฮ้ยทำอะไรเพื่อนอ่ะ
อ้าว แกโดนอีกคนเหรอฉันน่ะอุตส่าห์ให้พวกแกสองคนเข้ามาเล่นในบ้าน ซ่านมากนักนะ
แต่นายทำแบบนี้มันผิดนะ
เอ้ยโอ้ <laughs> เป็นยังไงเล่า
เอาปอเป็กลูก นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น็อตหน่อยบอมบี้
ก็ปอเป็กเขาทำร้ายผมกับน็อตหน่อยครับเอาคาถาหัวกะโหลกมาตีเพื่อนด้วย
ฮะอย่างนั้นเหรอบอมบี้ พ่อบอกแล้วไงปอเป็กว่าอย่ารังแกเพื่อนนะเพื่อนมาเล่นด้วยตั้งหลายครั้งแล้วแต่หนูก็ยังทำพฤติกรรมแบบเดิมครั้งก่อนก็เอาเคียว มาแกว่งเล่น บอกว่าจะฟันคอเพื่อนครั้งนี้หนูเอาหัวกะโหลกผีสิงมาตีเพื่อนอย่างนั้นเหรอลูกอย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะต่อไป ลูกจะไม่เหลือเพื่อนสักคนนะลูก
ครับคุณพ่อ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
เข้าใจก็ดีแล้วปอเป็ก
นั่นหน่อยบอมบี้ ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรปอเป็กแต่ครั้งหน้าอย่าทำเหมือนพวกเราเป็นของเล่นสิ
ฉันน่ะก็มีหัวใจนะ มีหัวใจเหมือนกันกับนายอ่ะมีหัวใจเหมือนกันกับนายอ่ะ
ไป งั้นไปกันเลยเพื่อน
อ่ะดีแล้วลูกดีแล้ว
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ